ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยนะครับ ร้านพรชัยแกะสลัก วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับพระ หินขาวพม่านะครับ ชุดนี้เรานำเข้ามาจากมันดาเลย์เลยนะครับ เป็นหินขาวพม่าเกรด A นะครับ ก็จะมี พระองค์นี้นะครับปาง ประทานพรนะครับ เป็นหินบัว ตกแต่งด้วย แกะสลักด้วยกลีบบัวนะครับ เน้นลวดลายนะครับ ประทานพรองค์นี้หน้าตักอยู่ที่ 30 นิ้วนะครับ ที่เห็นนี้นะครับจะเป็นพลอยแดงนะฮะที่ติดมาตรงนี้นะครับ เป็นงานชิ้นเดียวนะครับฐานติด ครับผม อีกองค์หนึ่งนะฮะจะเป็น พระ ปางสมาธินะครับ เป็นมวยผมหินขาวพม่าตัวนี้หินขาวมากเลยนะครับ เป็นฐานติดเหมือนกันนะฮะ ฐานบัวค่อมบัวหงายนะครับ หน้าตัก 41 นิ้วองค์นี้นะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นสมาธิเหมือนกันนะครับ หน้าตัก 32 นิ้ว ฐานบัวค่อมบัวหงายนะครับ หินขาวใช้ได้เลยครับองค์นี้ องค์หนึ่งนะครับเป็นปางมารวิชัยนะครับฐานติดฐานบัวชั้นเดียวนะครับ หน้าตัก 31 นิ้วนะครับปางมารวิชัย ต่อมาจะเป็นปางสมาธินะครับฐานบัวข้อมบัวหงายนะครับหน้าตักอยู่ที่ 31 นิ้วนะครับ ขาวเกรดเอเหมือนกันครับ องค์นี้ปางประธานพรนะครับฐานบัวข้อมบัวหงาย หน้าตัก 26 นิ้วนะครับ องค์นี้แกะสวยมาก เราจะมี พระปางสมาธินะครับ หน้าตักอยู่ที่ 35 นิ้วนะครับเป็นฐาน บัวนะครับ อันนี้เป็นพระพม่าหน้าตัก 59 19 นิ้วนะครับพระพม่า แล้วก็จะมีฮกลกซิ่วนะครับ อันนี้เป็นงานของ ช่างของเรานะครับช่างที่ อยู่ที่โรงงานเราแกะนะฮะฮกลกซิ่วความสูงอยู่ที่ประมาณ 105 เซนนะครับ องค์นี้เป็นหินม่วงพม่านะครับ องค์นี้ค่อนข้างจะหายากหินม่วงตัวนี้หน้าตัก 39 นิ้ว ปางสมาธิพระคันธราชนะครับ ก็จะมีเส้นมีลายตามธรรมชาติของหินม่วงเขานะฮะ ครับแล้วองค์นี้ก็เป็นพระปางสมาธินะครับหน้าตัก 31 นิ้ว บัวคว่ำบัวหงายนะครับเป็นมวยผม ครับขาวเกรดเอเหมือนกันครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับจะเป็นม้านะครับเป็นม้า ฝูงม้า ความยาวอยู่ที่ เมตรนิดๆนะฮะเมตรนิดๆครับผมเป็นงานแกะชิ้นเดียวแกะฉลุหมดเลยนะครับ เป็นหิน ขาวเนื้อเทียม ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ชิ้นงานของเราชิ้นไหนนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งติดตั้งให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งแกะได้นะครับ มีงานทุกรูปแบบครับ ตั้งแต่พระห้อยคอ จนถึงพระประธานนะครับ เราทำมาหมดแล้วนะครับทำแล้วก็ติดตั้งให้ด้วยนะครับ